ครับวันนี้เราอยู่ในเกม Cabal เราจะมาพูดถึงเรื่องว่า ถ้าเราเล่นตอนนี้เราจะตามคนอื่นทันไหมแบบ เพิ่งเล่นเลยอะไรเงี้ย ก็ ผมมันจะเป็น ID เก่า ตัวเปล่านะตอนนี้เพิ่งเริ่มเล่นได้2 วัน ตอนนี้เราฟาร์มดัน85อยู่เราก็ดูของในตัวนะไม่มีอะไรเลย อันนี้คือของที่ ตอนเราเลิกเล่นไปก็มีแค่นี้ มันก็ไม่มีราคาอยู่แล้ว มันก็เหมือนเป็นตัวรหัสเปล่าอะไรเงี้ย ส่วนแหวนนี่ก็ drop จากดัน85แล้วก็เอามาใส่ ตอนนี้เราก็ฟาร์มแต่ดัน85เนี่ยเรา ไปที่ ไอก่อน เราจะมาดูใบดันกันนะว่าตอนนี้มันราคาเท่าไหร่เพราะตอนนี้ดัน85 105มัน auto ได้เหมือนดันงู ก็ มาดูราคาใบดันกัน ตอนนี้ใบดันอยู่ที่1,400,000แล้วเราเวลาเราลงเราก็มีโอกาส drop ดัน105ถ้าเราไม่ลงเราก็มาขายได้ ตอนนี้อยู่ที่ใบละ1,700,000มันก็แพงอยู่ มีก็ มีได้หินมันก็ราคา ประมาณนี้ เราก็หวังว่าเราจะได้แหวนบวก2มาขายหรือว่าเจาะ มิเนียม ส่วนแหวนเฟสเราไม่ต้องไปหวังเพราะว่ามัน อะไร M กว่ามันไม่มีราคาละ เดี๋ยวเราจะลองลงให้ดูที กด auto เลย เนี่ยถ้าเราตอนเรานอนเราก็สามารถ auto ได้มันก็ ช่วยเราแล้วก็ตั้งเก็บแต่พวกหินอย่างเดียวไม่เก็บสภาพ มันก็ทำให้เราแบบว่าได้เงิน ช่วงเรานอนอะไรเงี้ย หรือเราทำงานเราก็ auto ทิ้งได้ถ้าเราแบบ สามารถ auto ได้มันก็ ประหยัด ก็เหมือน เวลาที่เรา ทำงานหรือเวลาเราไม่ว่างเราก็ มาบอททิ้งไว้ได้ ก็ทำให้เรา ก็ตอนนี้ผมก็ ลง85ไปเรื่อยๆจนฟ้าจะได้มอไซค์ เพราะถ้าเราได้มอไซค์เราจะไปลง บอลเขียวบอลส้ม ใบดันก็2 ล้านฟ้าเนี่ย นี่เราคุมแล้วเนี่ย เรา drop มาอันนึงเราได้ค่าดันคืนแล้ว ต่อไปหินก็คือกำไรละ อีกหน่อยเราก็มีของแล้วก็ค่อยๆขยับดันไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราไม่มีมอเตอร์ไซค์แล้วก็ฟาร์มดัน85ไปก่อนนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบ ไม่มี ID เก่าๆเราก็ค่อยๆเก็บเวลมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยฟาร์มไปเรื่อยๆครับมันแล้วก็ จะเหนื่อยหน่อยช่วง 2-3 เดือนแรกพอผ่านไปได้เดี๋ยวเราก็ขยับดันได้แล้วก็สบายแล้วเราก็จะหาเงินได้มากขึ้นมากขึ้น ถ้าเราฟาร์มได้ของพวก อะไรมาใส่แล้วผมก็จะมาใส่ อย่างแหวนเนี่ย ฟาร์มจากดัน85ได้มาก็มาใส่ผมได้มาหลายวงละ ได้มาประมาณ4วงครับ2 วัน ขายไป2วง ได้ damage มา3วงบวก2แล้วก็ rate วงหนึ่ง แปลงร่างเลย ลืมแปลงร่างนะ ตอนนี้มอไซค์ อาจจะซื้อบวก15เลยแต่เป็นบู มันคันละ 300M มันทำให้เราได้เคลื่อนที่เร็วแล้วก็จะไปลง บอลส้มบอลเขียวฮะเวลาเรา เคลื่อนที่มันจะได้แบบประหยัดเวลาเราเข้าไปอีก ถ้าเราไปลงบอลส้มแบบไม่มีมอไซค์นะโหเกือบ20 นาทีได้อะ เมื่อยมือได้เราต้องแดดเอง ถ้ามีมอไซค์มันก็เร็วขึ้น เร็วขึ้นนาที2 นาที3 นาทีมันก็ถ้าเราทำรอบมันก็ประหยัด เวลาเราทำให้เราทำรอบได้เร็วขึ้น ตอนนี้เราก็อยู่85ไปยาวๆสิ่ง85ไปก่อน สิ่ง85จนกว่าจะมีมอไซค์อะ หรือเรา login ครบ ผมไม่แน่ใจว่า5 หรือ 6 วันมันก็จะได้มอไซค์7 วัน ถ้าเรา login ครบเราก็เอามอไซค์นั้นมาใช้ประโยชน์ในการลงดัน บอลส้มบอลเขียวอะไรเงี้ย แล้วพอมอไซค์หมดวันเราก็ ค่อยซื้อมอไซค์ไปใช้เอง แต่ตอนนี้เราก็ทนไว้ก่อนทนฟาร์มดัน85วันมันก็ไม่ขี้เหร่หรอก ถ้าเราเก็บพวกชุดได้มันก็มีโอกาสได้หัว rate ของเบสหรือวิ rate เบสอะไรเงี้ยก็หลายร้อย M อยู่นะ บอสนี้ก็มีโอกาสได้เจาะมิเนียมเจาะแดงอะไรครับผมเคยได้เม็ดหนึ่งสมัยที่ยังเล่นอยู่ ได้เจาะแดง แต่มันไม่มีชื่อหน้าดันนะสมัยก่อนแต่ว่ามัน drop แล้วก็ใช้เวลาลงประมาณ5 นาที ถ้าเราไม่แปลงร่างแล้วมันก็จะนานขึ้นปุ๊บได้เลย ส้ม แล้วก็ฟาร์ม85ไป แล้ว ถ้าเราแต้ม DP ครบเนี่ย เราจะเอาไปใช้อะไรเป็นประโยชน์ที่ผมแนะนำ มันเพิ่งมาใหม่ มันคือที่สุ่ม rune อันนี้อันละ60เราจะสุ่มได้สองครั้งแล้วครบ120เราก็ สุ่ม rune มีโอกาสได้ rune แพงๆอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็ ฟาร์มไปเรื่อยๆ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ ไว้รอชมคลิปหน้าว่าการอัปเดตตัวละครเราจะไปถึงไหน เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูเป็นช่วงๆนะครับสำหรับวันนี้ น่าจะมีแค่นี้แล้ว บ๊ายบายครับ